ในดึกดื่นคืนหนาวร้าวรู้สึก ซ่อนอารมณ์ส่วนลึกของความเศร้า กอดตัวเองเงียบงันอยู่ในเงา หนาวน้ำค้างไม่เท่า หนาวน้ำตา ความรู้สึกสับสนคล้ายหล่นทับ เกินกว่าเราแบกรับ ไว้บนบ่า ปล่อยความทุกข์ขูดรีดจิตวิญญา กลืนกินเราช้าช้า ทุกนาที ตะกอนความเศร้าโศกตกตะกอน คอยกัดกร่อนซ้ำรันทด บทขยี้ จนหลงลืมละเลยสุขเคยมี ติดอยู่ในพื้นที่ ซอกหัวใจ ค่อยๆก่อกำแพงความหวาดกลัว กักขังตัวกลางวังวนความหม่นไหม้ จะวาดหวังดวงตาอาทรใด มีแต่ความเปล่าไร้เป็นเพื่อนทุกข์ ชีวิตคล้ายหยัดยืนในคืนมืด แต่ใช่ยืดยืนยาวเศร้าเกินสุข บางครั้งความปวดร้าวอาจเร้ารุก บางคราวอาจซ่อนซุก หยดน้ำตา คืนมืดใช่ยืดยาวทุกคราวครั้ง ชีวิตยังมีวันใหม่ ให้เดินหน้า ทุกสุขคือสามัญธรรมดา แปรผันตามวันเวลา โลกเป็นไป ความทุกข์ของคนเรา ไม่เท่ากัน ความสุขนั้นอยู่ที่ว่า เลือกคว้าไขว่ หากมองจากมุมของหัวใจ เราอาจเห็นอะไรมากกว่านั้น บางคืนพระจันทร์สวยแต่ดูเศร้า คล้ายชีวิตคนเราหลากสีสัน เราอาจอ่อนแอบ้าง ในบางวัน และเข้มแข็งขึ้นพลัน จากวันทุกข์ หากรู้จักและเข้าใจ ในตัวเรา ปล่อยก็ว่าง วางก็เบา เศร้าก็สุข ก้าวข้ามความมืดดำ ที่ล้ำรุก เพื่อปลอบปลุกความหวัง กำลังใจ มืดมิดคงส่างซาเมื่อฟ้าสาง มีอรุณรุ่งรางรับวันใหม่ จงเข้มแข็งแกร่งและกล้าอย่าหวั่นใด ก้าวข้ามไปด้วยก้าวของเราเอง จงเข้มแข็งแกร่งและกล้าอย่าหวั่นใด ข้ามทุกข์ไปด้วยก้าวของเราเอง มืดมิดคงส่างซาเมื่อฟ้าสาง โดยกิตติ อัมพรมหา บทกวีรางวัลชนะเลิศระดับเยาวชน จากการประกวดบทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์
กิตติ อัมพรมหา หรือปอ เป็นคนอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ผลงานที่ผ่านมาอาทิ หนังสือรวมกวีนิพนธ์ เรากำลังติดอยู่ในบ่วงแล้วปัจจุบัน รางวัลดีเด่นในการประกวดหนังสือดีเด่น งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนังสือสำหรับเด็กวัยรุ่น อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ประเภทบทร้อยกรอง โดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ